ก็ขอสวัสดีทุกๆท่านนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 19 มิถุนายน 2565 นะครับ เป็นโครงการเตรียมสวนก่อนเกษียณนะครับ ที่ อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะครับ ผมไม่ได้มาสวนก็ 1 เดือนเต็มๆนะครับ เมื่อคืนก็มาถึงประมาณ 5 ทุ่มนะครับ แล้วก็เข้าไปนอนกับ แม่ที่บ้านนะครับ ประมาณตี 4นะครับ ผมก็ออกมาที่สวน นะครับ มาดูรอบนี้ ต้นไม้ใบหญ้านะครับ ค่อนข้างจะเขียวมากเลยแหละนะครับ แล้วก็มีหลายๆต้นที่แตกใบอ่อนขึ้นมานะครับ วันนี้จะพามาดู สวนป่านะครับ เป็นสวนป่าผสมผสาน ระหว่างไม้ป่าและก็ไม้ผลนะครับ วันนี้ผมก็เอาต้นไม้มาลงอยู่ประมาณ 4-5 ต้นนะครับ เป็นต้นมะลิ3ต้นนะครับ สูงท่วมหัวเลยนะครับมะลิ แล้วก็มี มะไฟหวาน ลำไยนะครับ แล้วก็วันนี้ก็จะมีเอา ต้นหมากสูงนะครับ มาลงประมาณ 50 ต้น ปลูกเป็นต้นคู่ไว้นะครับ กันตายด้วยนะครับ น้ำคลองตรงนี้นะครับ วันนี้ผมสูบน้ำจากบ่อใหญ่นะครับ ขึ้นมาเติมนะครับ น้ำเต็มเลยนะครับ ตอนนี้น้ำคลองของผมโดยรอบนะครับ ที่เป็นลักษณะตัว L นะครับ ก็เต็มแล้วนะครับ อันนี้เป็นไม้ผลที่ผมมาลงไว้นะครับ เป็นต้นลำไย1ต้นนะครับ ก็ซื้อมาจากมหาสารคามนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ชำนะครับ ซื้ออาทิตย์ที่แล้ว แล้วก็มาปลูกอาทิตย์นี้เลยนะครับ ต้นยางที่ผมปลูกไว้7ต้นตรงกลางนะครับ ก็ ต้องดูว่า เขาจะทนร้อนได้ไหมนะครับ เพราะแดดค่อนข้างจะแรงเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นต้นมะลินะครับ ที่ผมเอามาจาก มหาสารคาม อันนี้ผมชำไว้ประมาณปีครึ่งนะครับ ต้นสูงท่วมหัวแล้วนะครับ น่าจะ180ได้แล้ว นะครับ ตัวนี้เป็นต้น มะดันนะครับ ต้นไม้ที่ผมลงไว้ประมาณ 1 เดือนนะครับ ไม้ผลก็เริ่มแตกออกมาแล้ว แตกใบอ่อนออกมาแล้วนะครับ ก็ดูท่าแล้วน่าจะติดนะครับ ส่วนเง่าบัวที่ผมโยนไว้ประมาณสัก 2 เดือนนะครับ ตอนนี้ก็มีต้นเล็กๆขึ้นจากน้ำแล้วนะครับ อย่างคลองตรงนี้ก็มี เงาบัวน่าจะประมาณสัก 5-6 กอนะครับ ที่ขึ้นมานะครับ ต้นกล้วย กำลังสวยนะครับ อันนี้มะขามเทศนะครับมะขามเทศก็ เริ่มแตกใบอ่อนแล้วนะครับ อาทิตย์ที่แล้วฝนไม่ตกนะครับ ค่อนข้างจะแรงเหมือนกันนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจสูบน้ำขึ้นมาเก็บไว้ข้างบนก่อนนะครับเพราะน้ำข้างล่างผมค่อนข้างจะน้ำเยอะเหมือนกัน นะครับ ก็เลยสูบขึ้นมาเก็บไว้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ เป็นร่องที่2ที่ผมยกขึ้นนะครับ ร่องแต่ละร่องผมนะครับมีความกว้างอยู่ที่ประมาณสัก10 เมตรได้นะครับ แล้วก็คลองผมก็ประมาณเมตรครึ่งถึง2 เมตรนะครับ ซึ่งตรงกลางผมก็จะปลูกเป็นไม้ป่านะครับ ก็จะเป็นพวกยางนาพยุง นะครับ แต่ว่าต้นยางนาต้นใหญ่ๆนะครับ ผมปลูกไว้7ต้นระยะห่างก็ประมาณ6 เมตรนะครับ ส่วนด้านข้างนะครับด้านซ้ายตรงนี้ก็จะเป็นไม้ผล นะครับก็จะมีมะลิ มะขามเทศ นะครับ มะปรางหวานมะยงชิดนะครับ ส่วนอีกฝั่งนี้นะครับ ผมก็จะมีลงมะลินะครับ อีกต้นหนึ่ง แล้วก็ มีมะลิอีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้สูงน่าจะสูงสุด ที่ผมเอามานะครับ กำลังสวยเลยนะครับมะลิ เป็นไม้ที่ค่อนข้างจะชอบความชุ่มชื้นพอสมควรนะครับ ผมก็เลยปลูกที่ริมบ่อ วันนี้ผมก็มีเอาข่าจากข้างบ้านนะครับ ผมขุดมาลงได้ประมาณสัก10 กอนะครับ ก็ปลูกไว้เผื่อเขาติดนะครับ ใบไม้นะครับส่วนหนึ่งก็โดนแดดเผานะครับอย่างต้นกล้วยต้นนี้ ใบไหม้เลยนะครับ ตัวนี้แดดค่อนข้างจะจัดเหมือนกัน อันนี้เป็นมะไฟหวานนะครับ ก็เพิ่งลงวันนี้นะครับ ส่วนคลองตรงนี้นะครับ เงาบัวที่ผมโยนไว้ก็ ขึ้นมาแล้วประมาณสัก 6-7 กอนะครับตัวนี้ แต่เป็นใบเล็กๆอยู่นะครับ ก็น่าจะเป็นปีนะครับถึงจะมีใบใหญ่ๆนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับ ที่ผมโยนไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ก็ใบใหญ่แล้วแล้วก็มีดอกนะครับ อันนี้เป็นร่องที่3นะครับ ร่องที่3นี่ผมไม่ได้ปลูกไม้ผลนะครับ ผมปลูกเป็นไม้ป่านะครับ ก็จะมีพะยูงยางนา กระถินเทพานะครับ ต้นแดง ต้นไผ่อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ ผมเอา ต้นหมากพันธุ์สูงนะครับ มาปลูกไว้ตรงนี้ 50 ต้นนะครับ แต่ว่าผมปลูก เป็นต้นคู่ไว้นะครับกันเขาตายนะครับ ก็จะมีระยะห่างก็น่าจะประมาณสัก 3 เมตรนะครับ ปลูกไว้ 2 ต้นต่อหลุม ติดสัก 1 ต้นก็ยังดีนะครับ ผมปลูกแล้วผมก็จะ ห่มฟางนะครับ ก็ระยะห่างก็ประมาณ 3 เมตรนะครับ เป็นหมากพันธุ์สูงนะครับต้นนี้ ส่วนหมากพันธุ์เตี้ยผมก็ สั่งน้องที่ทำงานนะครับ เอามา 30 ต้นนะครับ ผมก็จะปลูกร่องด้านใน นะครับ หลังจากไม่ได้มา 1 เดือนนะครับ กลับมาเห็นต้นไม้ใบหญ้าแล้วก็ โอเคเลยนะครับ สภาพเขียวขจี หญ้าก็เยอะนะครับ แต่ไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับผมนะครับ อย่างน้อยมีหญ้าเกิดขึ้น ก็พอจะมั่นใจว่าดินเรา ก็ยังมีแร่ธาตุอยู่ หญ้าเข้าถึงติดนะครับ อันนี้เป็นภาพมุมสูงที่ผมยืนอยู่บนกองดินนะครับ มองไปข้างล่างก็จะเห็นเป็นคลองน้ำนะครับ แล้วก็ยกล่องที่สำหรับปลูกต้นไม้นะครับ ต้องดูกันอีกปีหนึ่งนะครับ ผมว่าถ้าผ่านแล้งปีหน้าได้ นะครับ ตรงนี้ก็ต้นไม้ก็คงจะโตมาก แล้วก็คงจะสวยมาก นะครับ โอเคนะครับสำหรับการอัปเดตสวนป่านาทุ่งมนนะครับ ประจำวันที่ 19 มิถุนายน 2565 นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณครับและสวัสดีครับ